วันนี้นะคะสำหรับช่วง Easy Menu ปางจะทำกุ้งมะขามสูตรมาเลเซียค่ะ
Oh, sweetheart, put the bottle down.
วันนี้นะคะก็ลงมือทำเลยง่าย ๆ เลยกุ้งนะคะ เราใช้กุ้งได้เลย
Through those bloodshot eyes, there's a
วันนี้เราใช้น้ำผึ้งของ Healthy Mate นะคะ เป็นน้ำผึ้งเดือน 5
spot you caught that.
หลังจากที่เราใส่น้ำผึ้งนะคะ เราก็จะใส่ tamarind sauce หรือว่าซอสมะขาม
Boys will be boys, oh yes they.
เติมน้ำส้มหมักแอปเปิลนะคะ อันนี้ก่อนที่เราดื่มเราก็ต้องเขย่าเข้าไป
The game and get in.
จากนี้เราก็จะหมักกุ้งไว้
No, I do not.
หมักไว้ประมาณ 15 นาทีนะคะ วันนี้สำหรับผัดนะบางก็จะใช้น้ำมันของ Healthy Mate นะคะ
I don't come cheap. Keep your head in my head and your heart on your sleeve. Oh no, I do not put up, I fall deep. 'Cause the more that you try, the harder.
นะคะทานคู่กับข้าวอย่างนี้กำลังน่าทานเลย วันนี้นะคะสำหรับช่วง Easy Menu ก็ต้องขอขอบคุณร้านอาหารเพลินที่วิภาวดีค่ะ พบกับปรางคราวหน้าได้ในช่วง Easy Menu ค่ะ